ก็ตอนนี้นะกำลังขุดนะพี่ๆนะ พี่ใหม่ก็เป็นคนถือกล้องให้ผมนะครับ
คือพี่คือมันได้อยู่มือหนึ่งนะพี่นั้นนี่ คือมันอยู่รวมกันเลยนะพี่คือมันเยอะมากเลยนะ
อ่าเดี๋ยวพี่ใหม่ไว้ฝั่งโน้นนะพี่นะ
คือปีที่แล้วผมได้ตุ่มคือเยอะมากเลยพี่ท่านนะ แต่พอมันเจออันนี้คือมันเป็นคอมแล้วนะพี่เนาะ
ใช่พี่ใหม่โห ดูเสียมพี่ใหม่ดู
นะ
ดูเสียมนะ
โอ้เจริญน้องลงน้องลงเอามีดเลยน้องลง
อ่าไม่เป็นไรมีดมีด มีดเนี่ยมันคือมันไม่ได้มีมีนี่พี่
ก็ครับสวัสดีพี่พี่
นี่พี่
เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยแล้วครับผมก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมากับพี่ใหม่นะพี่พี่ คือผมจะมาหาเห็ดนะ คือผมเนี่ยยังไม่ทันได้ไปไหนไกลเลยนะคืออยู่ข้างถนนเลยนะพี่พี่คือผมเนี่ยเจอเห็ดเยอะมากเลยนะพี่พี่นะนี่ทุกคนเดี๋ยว พี่ใหม่เนี่ยตอนนี้กำลังเดินหาอยู่นะครับผม
ใช่พี่มีให้ตุ่มไหลเก่ามันก่อนตุ่มน้องลง
ครับพี่อ่าเอางี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะแพ้กล้องให้ไปฝั่งนู้นนะครับพี่พี่ไปครับก็เอาแล้วนะครับทวนตอนนี้เนี่ย คือผมก็ไล่พยายามเปิดแล้วนะครับคือ <laughs> คือผมเนี่ยยังไม่ทันไปไหนเลยนะพี่ใหม่เนี่ยไปหาแหวกฝั่งนู้นนะคือผมมองมาเนี่ยโหผมตะโกนเลยนะพี่พี่พี่ใหม่โหเห็ดเยอะมาก <laughs> โอ้ผมเนี่ย เจอ เจอนะครับพี่พี่คือเรายังไม่ทันไปไหนไกลเลยนะนี่ถนนอยู่ข้างหน้านะทุกคน นี่เห็นถนนไหมเดินเข้ามาน้อยหนึ่งนะพี่ใหม่ไปแหวกฝั่งนู้นผมมองมาทางนี้โอ้โหเห็ดเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมพี่ๆดูเอานะครับ เดี๋ยวไว้เราขุดเสร็จเนี่ยเราจะถ่ายให้ดูอีกช็อตหนึ่งนะครับพี่ๆก็ตอนนี้นะกำลังขุดนะพี่ๆนะ พี่ใหม่ก็เป็นคนถือกล้องให้ผมนะครับ
คือพี่คือมันได้อยู่มือหนึ่งนะพี่นั้นนี่ คือมันอยู่รวมกันเลยนะพี่คือมันเยอะมากเลยนะ
อ่าเดี๋ยวพี่ใหม่ไว้ฝั่งโน้นนะพี่นะ
คือปีที่แล้วผมได้ตุ่มคือเยอะมากเลยพี่ท่านนะ แต่พอมันเจออันนี้คือมันเป็นคอมแล้วนะพี่เนาะ
ใช่พี่ใหม่โห ดูเสียมพี่ใหม่ดู
นะ
ดูเสียมนะ
โอ้เจริญน้องลงน้องลงเอามีดเลยน้องลง
อ่าไม่เป็นไรมีดมีด มีดเนี่ยมันคือมันไม่ได้มีมีนี่พี่
นี่พี่ เนื้อจะเอาบานๆแล้วนะพี่เนาะ
คือเห็ดเนี่ยมันเป็นดอกใหญ่นะครับพี่พี่
บานๆแล้วนะ อืม
มันก็จะเริ่มบานๆคอมๆนะ
ใช่พี่ คือถ้าเรามาทานวันนี้คือจะเป็นตุ่มนะ
ตุ่มก็ได้นะครับ
นี่พี่
แต่เรามาไม่ทัน
มันไม่ใช่ใหญ่ๆนะครับผม
คือนานๆทีเราจะเจอครั้งนะครับผม
ใช่นะพี่นะ คือเมื่อคืนพวกเราน้องลงเนี่ยคือแบบ
คือเมื่อคืนผมมากับพี่ใหม่เนี่ยเกือบทั้งคืนเลยนะพี่พี่
คือมันเหนื่อยมากเลยพี่
เดินไม่เจออะไรเลยนะครับผม
นี่นะ
สนุกมาก
นี่น้องลงก็ได้เห็นคือดีใจมากเลยแล้วครับผม ไม่เสียแรงนะผมที่มาทางนี้นะ
คือคุย ใช่ คือยังไม่ทันไปไหนเลยนะพี่ๆนะ
คือ
เดินเข้ามานิดเดียวแล้วเท่านั้นนะ
ใช่พี่
จะเอะเลยนะครับ
ใช่เอคือน้องลงคือเมื่อกี้
ตะโกน
ตะโกนมากเลยคือผมก็ตกใจว่าน้องลงตะโกนอะไรคือเจอเห็ดนะครับผม
บอกพี่ไม่โอ้โหเห็ดเยอะมากเลยนะ
นี่นะพี่ ก็เลยเก็บเลี้ยงก่อนนะคอยเอาใส่ถุงนะพี่นะ
อ่าเดี๋ยว เอาไม้ออก
โอเคโอเคน้องลงรอรอรอ คือมันก็ได้อยู่แล้วนะ
ใช่พี่ใหม่ มัน มัน มัน
ระวังนะหลงระวังให้เจอเพื่อเจอโดนเห็นนะน้องหลง อันนี้คือมันเด็ดอมแล้วน้องหลงบอกก่อน พอไปทีละพี่ได้มันเยอะมากท่านี้ มีก่อนนู้น คือเป็นนี้คือมันเป็นบานหรือคอมนะพี่เนาะ คือได้เรามาไม่ถ่าย
ถ้าเรามาเอ่อ
ในเมื่อคืนอ่ะ
ถ้าเมื่อคืนเนี่ยอาจจะเป็นตูมแล้วว่าบานคอมอยู่นะครับผมแต่นี่มันเริ่ม
ใช่ คือเป็นดอกใหญ่พี่นะ
อ่ะพี่ใหม่ไว้ฟังหน่อย
แต่น้องน้องหลงขึ้นเหนื่อยมากเลยนะพี่
โอ้โหตื่นเต้น
เดี๋ยวอีกสักพักผมไปช่วยน้องหลงขุดนะครับผม
ก็คือผมเนี่ยก็ตื่นเต้นหมด
ครับผมคือน้องหลงตะโกนผมต้องกระจายมากเลยพี่ ผมเกี่ยวตะโกนอะไรที่ไหนเจอเห็นนะ คือแปลคือตกใจแบบไม่เคยตกใจมาก่อนคือ ตอนผมตอนมาผมเห็นขึ้นเจอเห็นขึ้นเขาเงียบนะพี่คือน้องหลงน้องหลงตะโกนนะ
ตะโกน ผมจะ
คือมันตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะพี่นะ
ใช่พี่เจอเห็ดนี้มันตื่นเต้นมาก แล้วมันสนุกมากพี่ใหม่
ใช่พี่ แล้วคือมันได้ตังค์นะพี่เวลาไปขายนะ
ใช่
คือมันก็ได้กำไร
เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอากลับไปให้พี่แฟรงค์ดูนะครับพี่พี่
ใช่ครับผม
พี่ พี่แฟรงค์เนี่ยเป็นคนมาส่งพวกผมนะส่งแล้วก็คือกลับเลยนะครับเราเดินเข้ามานิดเดียวเท่านั้นนะพี่พี่
ใช่พี่ คือถามแป๊บเดียวนะ ได้ยินเลยขึ้นมาข้างบนโน้นได้ไปมาแล้วคิด
แล้ว
ขึ้นมาอย่าหาทางนี้ก่อนนะ
ใช่
แต่คือโชคดีมากเลยคือมันเจอเห็นนะคือในตอนนี้ลงนี่โชว์พลังคือขุด ขุดไม่หยุดนะครับพี่พี่
<laughs> คือตื่นเต้นมากดีใจครับ
ใช่ครับผม นี่นะ นี่น้องลงขุดขุดอยู่นะครับผม
เห็นนี่ เห็นนี่มันเป็น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นห้าเรารอทางนี้ก่อนนะลงนะ
หน้าสุด ใช่ครับ
พอมีตุ่มอยู่นะลองด้วย
เพราะมันเป็นเห็ดดอกใหญ่นะพี่
นี่นี่พี่ คือมันได้เยอะมากเลยนะ นี่นะผม ก็ตามพื้นบ้านของ
ใช่
เรานะ คือบางทีมันก็มีตุ่มนะแต่มันน้อยมากเลยพี่ตุ่มมันบานกับคอมนะ
ใช่เพราะเรามาทันบานแล้วนะ
คือนี่ก็เป็นตุ่มนะพี่แต่เป็นตัวอย่างนะพี่นะนี่จะไม่เอ่ย
สวยมาก
นี่นี่พี่พี่นี่พี่พี่สวยมากเลยนะ
พี่ใหม่เอา นี่นะครับผม ตอนนี้ทั้งดีใจตื่นเต้นนะพี่
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราก็จะรอรอหาอะไรนะน้องหลงนะ
เดี๋ยวเราก็จะหาเรื่อยๆนะครับ
คือมัน ห่างข้างนึงน้องหลง คือเราต้องคุยหาเพราะมันเป็น ที่เขาให้ต้มแบบเมื่อปีที่แล้วนู่นพี่ได้เยอะมากเลย แต่ปีนี้คือ มันขึ้นเท่านี่นะคือ
คือผมเนี่ยไม่เคย
คือมันมันเป็นแบบเขานะเขาเล็กๆคือแบบ นี่นะพี่ มันเป็นเหี่ยวเล็กๆคือ
ตอนนี้ก็ขุดเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะ
ใช่พี่นี่คือ นี่คือติดถนนเลยพี่นะ
ใช่เดินมา
คือโชคดีมากเลยพี่ติดถนนนะ
พี่แฟรงค์มาส่งปุ๊บเนี่ยละคือเราเดินเข้ามาหน่อยเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่พี่คือโชคดีมากเลย
พี่ใหม่เนี่ยไปแหวกฝั่งนู้นเนี่ยผมเดินเข้ามานิดเดียวนะ
ใช่ผมคือแล้ว เด็กแวกตรงนี้แป๊บนั่งลงก็ตะโกนตกใจนะต้องคิดว่าเจองูเจออะไรที่ไหนเจอเห็นนะ
ผมเนี่ยตะโกนเรียกพี่ใหม่อย่างดังเลยนะ
ใช่เลยพี่ นี่นะพี่ก็คือ
ไม่รู้ใครเจอเห็ดเป็นแบบผมบ้างตะโกนนะครับไม่ใช่ว่าเงียบ <laughs> คือตื่นเต้น
คือจะเห็นนี่คือต้องเงียบนะแต่นี่คือตะโกนนี่คือ
แต่ผมนี่ตะโกนเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่นะ นี่นะพี่นี่พี่ก็ดูอ่ะนะครับน้องหลงขุดคนเดียวนะครับผมคือ
สนุกมาก
นั่นน้องหลงได้ดีใจจริงครับผมคือขุดคนเดียวนะครับผมนี่นะ
สนุกมากครับ
น้องหลงไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยเลยพี่รู้สึกโอ้โหมีมีมีดอกตูมด้วยนะครับพี่พี่
โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะ
น่ารักมาก
เอาเลย
ตอนนี้ก็เริ่มจะหมดแล้ว ตอนนี้ตื่นเต้นด้วย
คือที่น้องลงไปหาในที่เก่าของพี่แฟนนี่คือแบบลงคุณหมดเลยเหรอ
โหพี่แฟรงค์ไปเขาขุดเยอะมากเลยพี่ใหม่
อืม
เขาขุดเละเลยครับ
เสียดายเนาะ คือนั้น
พี่ๆก็น่าจะรู้นะครับก็คือหาเห็ดเนี่ยมันสนุกมากเลย ถ้ากับว่าได้ออกกำลังกายด้วยนะครับพี่
ใช่พี่คือได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อนะครับผม
ๆเดินสนุก
นี่นะพี่
พอเวลาเราเจอเราก็ตื่นเต้นนะครับพี่
นี่นะครับผมเราก็ได้นี่นะคือเยอะมากเลยนะ มันคือมันน่ารอมากนะหนูเนี่ยเท่าแล้วเนี่ยน่าน่าคุยคุยเพื่อ เจอเห็ดนั่นหลงนะ น่าคุยมากเลย
คือมันจะขุดยากนิดนึงเพราะมันมีก้อนหินนะครับพี่พี่
ใช่นะครับ เราขุดได้ไหมพี่ขุดไหมคือพี่ยืนถ่ายคือพี่จะขุดมั้งแล้ว
เดี๋ยวคนมั่งเลยเหรอเดี๋ยวมันจะหมดละ
งั้นน้องลงขุดเธอเลยสักสองอันน้องลงยืนเหลือไว้ประทาน
เดี๋ยวพี่ใหม่ค่อยไปขุดอ่า <laughs> อันข้างหน้าแล้วกัน
อืม
ขอให้เจอได้เถอะ
ขณะ โอ้ควายเจอนี่คือตอนไหนน้องโถ
ไม่รู้
โอเคคือหมดอย่างน้องลง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ถุง
เปิดเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันตอนไปข้างเดินไปข้างหน้า
ใช่นะผมในหลักฐานชมกันนะ
ใส่ถุงกันนะครับพี่พี่
โอเคครับผมก็ได้เป็นการเก็บเรียบร้อยแล้วนะพี่เนาะ
ใช่พี่พี่ ตอนนี้เราก็ได้ใส่ถุงเสร็จแล้วนะครับผมนี่นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม
นี่พี่นี่คือ คือเยอะมากเลยพี่เนาะ
ตอนนี้ทั้งเหนื่อยทั้งตื่นเต้นนะครับผม
ใช่นะครับผม
อ่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเนี่ยเราจะเดินลงไปฝั่งนู้นนะครับไหนพี่พี่
ใช่ครับผมนี่นะ
พี่ใหม่ส่งให้ดูหน่อยเดี๋ยวเรา
คือเราจะล้อไปทางนู้นกันนะพี่เนาะ
เราจะเลาะค่อยๆนะพี่ๆนะเพราะว่าถ้าเรารีบหาเนี่ยเราไม่เจอเนี่ยเราต้องค่อยๆนะ
ใช่นะครับ ใช่ครับผม
เพราะเหตุคนเนี่ย
และคือเราต้องถือดีๆนะคือมันจะอาจจะเละได้นะครับผม
ใช่ มันอาจจะเละต้องถือดีๆนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้ากันต่อไปครับ let's go
ครับผม
ก็เอาแล้วนะพี่ๆผมกับพี่ใหม่เนี่ยหาทั่วป่าแล้วนะ ไม่เจอเลยนะครับพี่ๆนะ ผมก็วางเห็ดไว้กันพี่ใหม่ไปเดินดูฝั่งนู้น ผมมาเจอได้เห็ดดอกจิ๋วนะครับแต่เป็นเห็ดโคนนะครับแต่มัน ผมไม่ไม่นิยมนะครับ เยอะมากเลยนะผม โห ผมว่าเห็ดดอกจิ๋วเนี่ย ทุกคน คิดมาผมไหมถ้าเป็นเห็ดโคนเนี่ย <laughs> โรยเละ เห็นไหมครับเต็มไปหมด แต่มันเป็นเห็ดดอกจิ๋วนะเป็นเห็ดโคนเหมือนกันแต่มันเป็นดอกจิ๋วนะพี่ๆผมว่าขอบๆแบบนี้นะ ไม่แน่นะครับพี่ๆนะ เราอย่าประมาทนะครับผม เพราะว่าเห็ดเนี่ยมันจะขึ้นที่ที่แบบ คนเนี่ยมัน ไม่เข้ากันนะ ที่รกๆมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินดูให้ดี พี่ใหม่ เดินดูถุงเห็ดด้วยนะครับ ถ้าผมไม่เจอแล้วผมก็จะกลับบ้านไปให้พี่แฟงดูแล้วนะพี่พี่เพราะ ถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอแล้วนะครับพี่ ตอนนี้ ก็จะหาเดินดูให้ทั่วก่อน เนี่ยทุกคน ที่ที่ต้องมุดแบบนี้นะ ต้องมุดแบบนี้เลยนะครับผม คราวที่แล้วผมไปกับพี่แฟงนี่คือผมมุดอย่างนี้เลยนะโอ้โห คือ ผมมุดไปเจอเห็ดเน่านะครับ เป็นหมู่ใหญ่เลยนะ หมู่ใหญ่มากพี่พี่ คือแบบมันใหญ่มากนะ ผมนี่ยังเสียดาย แบบไม่รู้จะเสียดายยังไงแล้วนะ โอ้ยหนามเยอะมาก เนี่ยทุกคนผมอย่างที่ผมบอกเห็ดดอกเล็กพวกนี้ถ้าเป็นเห็ดโคนขึ้นมาเนี่ยโอ้ เก็บไม่หมดนะครับทั่วป่าทั่วไปหมด เนี่ยที่แบบนี้ทุกคนไม่แน่นะครับพี่พี่ เพราะว่าเห็ดเนี่ยมันจะขึ้น ที่รกๆหน่อย ผมเนี่ยมุดทุก มุดไปทุกที่เลยนะ นี่ ไม่รู้ จะไล่หาดูให้ทั่วเลย เดี๋ยวผมจะไปเอาถุงเห็ดก่อน เพราะเดี๋ยวถุงเห็ดมันหายไป ถ้าหายไปนี่คือจบเลยนะ เพราะว่าพี่ใหม่เดินลงไปดูข้างล่างแล้ว ที่แบบนี้มันน่าขึ้นมากเลยนะพี่พี่ เพราะว่า มัน หญ้ามันหญ้ามันรกมาก ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันจะอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าหญ้ามันเยอะ ถุงเห็ดผมอยู่นู่นนะ ไม่รู้ว่าผมกับพี่ใหม่เนี่ยจะเจออีกไหมนะ แต่ก็จะลอง เดินให้ทั่วบริเวณนี้นะ นี่ โอ้ย ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินลงไปเรื่อยๆเลยนะพี่ถ้าผมหาไม่เจอแล้วเนี่ย ผมก็น่าจะกลับบ้านแล้วก็ไปให้พี่แฟงดูนะ <laughs> โอ้ที่มันน่าขึ้นมากเลยนะครับพี่พี่ ดูนะครับมันน่าขึ้นมาก แต่เห็นนี่ก็ดูยากเหมือนกันนะครับพี่พี่เพราะว่ามัน มันกลมกลืนกับใบไม้มาก คือไอ้กระจุกที่ผมเจอกระจุกแรกเนี่ยอันนี้เนี่ย <laughs> ผมเจอเนี่ยผมแทบจะไม่รู้แล้วว่าเป็นเห็ดนะ เพราะมันอยู่ติดกับพวกใบไม้ อะไรต่างๆเยอะมาก พอพอผมสังเกตดีๆแล้วเนี่ยโอ้โห ว่าเป็นเห็ดเนี่ยตะโกนเลยนะ รอเลยครับตะโกน โอ้ ทุกคน โอ้รอยเขาขุดแล้ว ขออนุญาตวางเห็ดก่อนนะ พี่ ทุกคนดูรอยเขาขุดแล้วนะครับผม โอ้โหเสียดายจัง มาไม่ทัน นี่นะครับพี่ๆนะ รอยเขาขุดเละไปแล้วนะครับผม โอ้โห อ่าน่าจะเยอะอยู่นะครับผม ผมว่าเนี่ย แต่คนเราเนี่ยไม่แน่นะครับพี่ๆเผื่อเขาเนี่ยมองไม่เห็นก็ได้ เพราะเห็นเนี่ยมันขึ้น ที่ไปเอ้ยผมเจอนกด้วย เห็นเนี่ยมันชอบขึ้นที่แปลกๆอยู่ด้วย ไม่รู้ว่า จะเจออีกไหมนะพี่ๆนะ เอาเอางี้เดี๋ยวผมจะขอปิดกล้องก่อนนะเพราะแบตผมเนี่ยก็เหลือเหลือเริ่มเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกที เมื่อตอนที่ผมกลับนะพี่ๆนะไว้เจอกันครับผม